อันนี้คือน้ำกรองนะ ส่วนอันนี้คือน้ำก๊อกให้ออฟลองชิมดูว่า แตกต่างกันบ้างไหม อันไหนน้ำก๊อก อันไหนน้ำกรอง
อันนี้ก๊อกอันนี้ก๊อก
จริงๆ อันนี้เป็นการทดสอบครั้งที่สองนะ ครั้งแรกเมื่อกี้ออฟก็ทายไปแล้ว อันนี้ทายซ้ำอีกทีหนึ่ง แล้วคำตอบออฟก็เหมือนเดิมเลย ว่าอันนี้น้ำก๊อก อันนี้น้ำกรอง ซึ่งความจริงแล้วก็คือ
ยังมาสลับกัน
อันนี้น้ำก๊อก อันนี้น้ำกรอง
แต่ทำไมเรารู้สึกน้ำก๊อกอร่อยกว่า
ตอบเหมือนกันสองครั้งด้วย
ก็กินแล้วมันใสๆกว่ามันกินแล้วมันข้นๆกว่านิดนึง
วันนี้คือวันแรกกำลังจะออกไปซื้อของที่ supermarket สังเกตได้ว่ารถจอดข้างถนนเต็มเลยอ่ะ ดูดิ
เฮ้ยมีรสแบบนี้เลย
เนี่ยรถจอดข้างถนนเต็ม เปลี่ยนประเทศใหม่ ทำความรู้จักกับภาษาใหม่ และสกุลเงินใหม่จ้า RON เอ้ย อันนี้ลดทั้ง 50% เนี่ย 5 RON ไม่มีบัตรสมาชิกนะ มันจะลดไหมเอาเดียวก่อนดีกว่า ราคานี้นะ จริงๆ แล้วมันคูณ 7.6 นะ เป็นเงินไทยอ่ะ คูณ 7.6 เป็นเงินไทย แต่ว่าจีคูณเลขไม่ค่อยเก่ง ก็เลยคิดง่ายๆว่าเอาคูณ 8 เลยแล้วกัน ก็ประมาณ 8432 ใช่ไหม เออ ก็ประมาณ 30 กว่าบาท อะไรประมาณเนี้ย จีจะคิดแค่เนี้ย เอาอันนี้แล้วกัน ลดราคา 4.4 ไม่ว่าจะประเทศไหนนะ ก็ขายของคล้ายๆกันหมดนะ ชีส 3 ตู้ นม 3 ตู้ <laughs> โยเกิร์ตอีก 3 ตู้
ซึ่งทั้งหมดนั้นล้วนเป็นรสธรรมชาติ สามตู้นึกว่าจะมีหลายรส
ก็ไปผสมกันเองสิรสธรรมชาติอะดีแล้ว แค่จะบอกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่คล้ายๆกันหมดเลย นี่อะไรอะสตรอเบอรี่อะคืออะไรอะ
นี่คืออะไร
เป็นขาวๆ 22 23 ประมาณ 4 ยูโรกว่าๆเออ น่าสนใจนะ ลองไปกินดูไหม อยากลองกินอันเนี้ย แต่แพงๆ 23 ก็ประมาณ 175 บาท โยเกิร์ตของติดบ้าน อันนี้ 20 อันนี้ลดราคา เหลือ 6.7 เอาไม่ออกออกยังไงวะ 6.74 มันก็คล้ายๆอันนี้นะ ยี่ห้อเดียวกันเลย เมกะเนี่ย อ๋อ อันนี้มัน 5% ไง อันนี้คือ 2.5% คือไขมันน้อย 6.74
ภูมิใจนำเสนอ ที่นี่มันเป็นสวรรค์ของชัดๆแฟนต้า
อะไรอ๋อแฟนต้า
mango and zero sugar ด้วย
zero ด้วย
ทั้ง0แคลอรี่ ทั้งเป็นรสมะม่วง
แล้วก็ peanut butter ลดเหลือ 20.6 แอปเปิลพูลี่3 ริวเท่านั้น
โอ้มูสแอปเปิลของชอบเลย
ชอบของถูกอ่ะ นี่ออฟชอบของถูกนี่จีออฟชอบของแพงเลย สิ่งที่ต้องมีติดบ้านก็คือ
เดี๋ยวคนประเทศนี้นี่โชคดีนะเพราะว่ามีซอสหลากหลายกว่าที่อื่นมากเลยที่อื่นมีแต่บาร์บีคิวกับซอสมะเขือเทศดูนี่เรียงรายกันเต็มไปหมด
โอ้โห
นี่โอ้โหอันนั้นไม่ได้อันนี้นี่
ซามูไร
ซามูไร แคลิฟอะไรเป็นเนี่ย ถ้ามันจะ
มันฝรั่ง
นี่ก็สเต็กเคอรี่
อันนี้จิ้มมันฝรั่งไงอันนี้ใส่สเต็กอันนี้เคอรี่อ๋อนี่
นี่
pepper
ทา
โอ้โห อุ้ยอันนี้น่ากินจังเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ
บราซิล
บราซิล
อะไรอันดาลุสคืออะไร
ลุส อะไรอ่ะอุ้ยทำไมน่ากินโอ้โห อันนี้ช่างมันเถอะเรากินมาเยอะแล้ว
เทริยากิเป็นขวดแบบนี้เลย
ว้าวเอาไหม
เอา
12
ก็หารห้าเอานะเป็นยูโร
KFC มันเป็นของ KFC เลยโอ้17แน่ อันนี้กาลิกกับอะไรเม็ดเม็ดอะไรแดงๆไม่รู้
โอ้แพงกว่ายี่ห้ออื่น
มี2ซอสประชันกันราคาเท่ากันคือ10อันนี้สีเข้มอันนี้สีอ่อนอันนี้บราซิลอันนี้ไม่รู้เป็นชื่อประเทศหรือเปล่าใครรู้จักบ้าง
มันคล้ายกับอันดาลูเซียในสเปน
งั้นเอาอันนี้ดีกว่าเนี่ยสเปน อยากไป
แต่เราเอาญี่ปุ่นไปแล้ว
อันนี้10ริว อันนี้12ริว วันนี้เราจะกินข้าวกัน
ลุงบ๊อบ
ลุงบอก <laughs> บลุนอินเตอร์กลอคืออะไรไม่รู้เนาะ คีนัว7
แค่เอาซองนี้ไปต้ม12 นาทีเสร็จแล้วก็เอาซองขึ้นมาปุ๊บฉีกกินได้เลยไม่ต้องใช้หม้อหุงข้าว
อ๋อเออดีเนาะ ลองไปกินเนาะ7ริว
ของประเทศเราผลิตข้าวเองแต่ก็ไม่เห็นจะมีวิธีการแบบนี้เลย
เออเนาะน่าจะมีนวัตกรรมแบบประมาณว่าข้าวมันทั้งแถบเลยอะข้าวผสมข้าวกะปิข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะข้าวโพด 4.8 ถ้าเป็นยี่ห้อของมันเองอะของซูเปอร์อันนี้ชื่อเมกะ มันจะถูกนะ แต่ถ้าเป็นยี่ห้อแบบที่เคยซื้อทั่วๆไปแบบเนี้ยตั้ง10แน่ ลูกฟิช 6.6 ริว ควินัว ลดเหลือ12เองอะ12 ริว น้ำยาซักผ้าซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นน้ำยาซักผ้าหรือเปล่าเพราะว่ามันวางอยู่ใกล้ๆกับน้ำยาปรับผ้านุ่ม แต่เราก็เสี่ยงเอา เพราะว่ามันถูกดี23 ริว เอาแล้วนะ อันนี้ลดราคาจาก75เหลือ37 Thunfisch ก็คือทูน่าเนี่ย
ทำไมภาษาเยอรมันล่ะ
ผ้าอนามัย อันนี้ 15.7 อันนี้ 7.9 ผัก 8.5 3.2 ที่นี่ถุงใส่ผักนะ ดึงอันนี้ใช่ไหม แต่นะ มีราคาติดด้วยนะ 0.12 นะจ๊ะ ก็ประมาณเกือบเกือบบาทนึงเนี่ย อุ้ยขาดด้วยอ่ะ รู้ป่าวว่าถุงเนี้ยเสียตังค์ด้วย
ถุงใหญ่เสียแต่ว่าถุงแบบนี้ไม่น่าจะเสีย
ไม่น่าจะเสียนะใช่ไหม น้ำมะเขือเทศ 7.45 ถ้าเอาน้ำมะเขือเทศผสมไวน์มันจะเป็นยังไงนะ ที่ห้องมีไวน์อยู่ ของที่ซื้อมาทั้งหมดวันนี้ แครอท โยเกิร์ต น้ำยาซักผ้า รัตทุยเหล่น้ำมะเขือเทศ ซอส ข้าว ข้าวโพด เบเกิล ลูกอม ลาซานญ่า ควินัว น้ำอัดลม ปลา ทั้งหมดนี้ในราคา 261 ริว หน่วยเป็นญี่ปุ่นเลย ไม่รู้ว่าเป็นที่ romania ที่เดียวหรือเปล่านะ แต่ว่าสังเกตว่าสวิตช์ทำไมมันต่ำมากนะ อ่ะ ให้ดู นี่ เท่าสะโพกเองนะ นี่ เท่าสะโพก แล้วก็ตู้เย็นปกติเปิดกันฝั่งไหน ปกติที่อยู่ที่อื่นๆมา ก็เปิดฝั่งนี้ใช่ไหม แต่ตู้เย็นที่นี่ เปิดอย่างนี้จ้า มื้อแรกกิน ลาซานญ่า ลาซานญ่าที่นี่ทำไมมันเหลวๆ ลาซานญ่าใส่รัตทาทูเล่ แล้วก็แครอท วันนี้ใส่พริกเยอะไปหน่อยวะเผ็ด โยเกิร์ตที่กรีกจะอีกแบบหนึ่งคือเป็นข้นๆ ส่วนโยเกิร์ตที่บุลกาเรียก็จะแบบเหลวๆ เปรี้ยวๆ ส่วนโยเกิร์ตที่ romania ก็เป็นแบบกรีกผสมบุลกาเรียคือข้นๆ แต่ข้นไม่เท่ากรีกโยเกิร์ต แล้วก็มีความเปรี้ยวๆ แต่ก็เปรี้ยวไม่เท่าบุลกาเรีย แปลกดีนะ เปรี้ยวเท่าบุลกาเรียไหม
ไม่เท่า
ข้นเท่ากรีกโยเกิร์ตไหม
ก็ใกล้เคียงแต่ว่าอันนั้นจะเหมือนครีมอะเหมือนเรากินครีม
เหมือนมันอยู่ตรงกลางนะ ระหว่างกรีกกับบุลกาเรียนะ
แต่ที่เหมือนกันทุกที่คือต้องเป็นเนื้อธรรมชาติแทบจะหาแบบผสมนี่ยากมากๆหรือถ้ามีก็จะเป็นแค่แก้วเล็กๆ
ถ้ามีจีก็ไม่ซื้อหรอก จีชอบรสธรรมชาติมากกว่า แล้วก็เอามาใส่ผลไม้เอง ใส่รสชาติเองจะดีกว่า เพราะว่าที่เขาใส่มาให้อ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรใช่ไหม น้ำมะม่วง
คนๆด้วย
อุ้ยมันไม่ใช่มะม่วงนี่ มังคุด
<laughs> มังกู
มัน กลายเป็นมังคุดได้ไง
มังกุด <laughs> เออหรือมัน
<laughs> โยเกิร์ต romania ใส่ลูกฟิก แล้วก็วอลนัท แล้วก็แอปเปิลมูส เทเลยแล้วกัน
น้ำอัดลมมะม่วงอันนี้ผสมมะม่วง <laughs> นิดเดียว
โอ้มันจะได้รสชาติไหมเราต้องกิน pure ๆสิ เราจะได้รสชาติของจริง original อันนี้ของคาว
แต่หน้าเหมือนของหวานนะ
เฮ้ยชิมอันนั้น
อืมอร่อย
หวานหรือเค็ม
มันหวานมันเป็นเนื้อคล้ายๆแอปเปิลแต่ว่ามัน
แอปเปิ้ล
ไม่รู้สิมันแน่นๆเออเออใช่
แน่นๆมีอีกอันนึงอันนี้จีเลือกเอง อร่อยชัวร์ อร่อยฉุดๆเลยอันนี้ กินหัวกระท้ายจองเอาไว้ไง อร่อยนะอันนี้
ก็อร่อยนะ เหมือนเป็นของหวาน
วันนี้กินบะหมี่โซบะผสมกับข้าวสวยและควินัว ข้าวสวยมันโดนกลืนเข้าไปชิมสิ อร่อยดีอร่อยมากดีกว่า
อืมซื้อโซบะซองนั้นมาหรือว่ามันเป็นเพราะว่า
มันเป็นเพราะโซบะ
โอ้
ผสมหลายอย่างด้วยนะ เนี่ยพวกเครื่องต่างๆพวกเนี้ยเนี่ยผสมกันมั่วเลย
อ๋อ
ใส่พริกด้วย
อร่อยสุด
ไวน์นี่ที่ห้องเขามีให้นะไม่ได้ซื้อเองปกติไม่ค่อยชอบกินพวก ของมึนเมา ไว้เอาอันนี้ดันไว้อย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ดึง เอาไม่ออกว่ะ ไม่ออกว่ะ ทำไมไม่ซื้อแบบที่มันหมุนหมุนมาแล้วก็สิ้นเรื่องนะ ไม่ออกอ่ะ อุ๊ย ทำเขางอเปล่าวะ ทำเขาเจ๊งมะเนี่ยใช่ไหม เอ้าตายฮะหัก
มีอันนึง
สวยแล้ว
มีอันนึง
หักคาเลยอ่ะ ว้าย
อุ้ย
นิ้ว
อุ้ยอุ้ยอะไรอะเลือดเปล่าโอ้ไม่ใช่
บ้าไม่ใช่ นิ้วยังอยู่เว้ย วิหวัดเสียว ดันทำเขาหัก ซะงั้น ทำไงดีวะ อ๋อไอ้นั่นมันไม่ดีอยู่แล้วอันเนี้ยดูหมุนง่ายดี แค่เนี้ย โธ่ใช้อันนี้ตั้งแต่แรกก็สิ้นเรื่อง ไออันนี้มันไม่ดีอยู่แล้ว
โอเคเราช่วยเขาจัดการนะ ไม่ได้ทำของเขาเจ๊ง
เราแค่จัดการว่าอันนี้มันดีอันนั้นไม่ดี ออกไงอะ
ว่าแต่เขายัดไม้ลงไปในนั้นได้ยังไงมันใหญ่กว่ารูนี้อีก
นะ กว่าจะได้กินมันอร่อยเพราะว่ามันยากนี่แหละถ้ามันไม่ยากมันคงไม่ค่อยอร่อย แล้วเราจะปิดยังไงทำไมเขาไม่ทำฝาเกลียวสิ้นเรื่อง อารมณ์เหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือนตอนท้องผูก ขี้ไม่ออก อ่ะ ลมมันจะดันขึ้นมา
เออทำไมในคลิปมันดูง่ายนักวะ
เนอะดันขึ้นมาสิอ่ะดันขึ้นมา
เขา ตัดต่อความจริงแล้วคือครึ่งชั่วโมง
ไม่ขึ้นน่ะนี่ถ้าเกิดว่าซื้อเองนะต้องเลือกฝาเกลียวเท่านั้น นี่ใกล้ได้กินแล้ว ในที่สุด เราก็ได้กินเย้ ไม่พังไม่พังเว้ยตกใจนึกว่าพัง ไหนลองปิดกลับดิปิดไม่ได้ แล้วมันจะปิดไงวะกินครั้งเดียวต้องให้หมดเหรอ เนี่ยปิดไม่ได้ฝาขวดอะไรสักอย่างมาปิด เมื่อไหร่นะมนุษย์เราจะพัฒนาเลียนแบบจุกอันนี้ได้โดยการเปิดง่ายปิดง่าย หรือว่าต้องกินให้หมดขวดเดียวภายในครั้งเดียวเหรอปิดยังไงอะ <laughs> โอ้ยกุ้มใจมนุษยชาติ นี่นี่ นะ นี่ไงพอดีเลย ทำไมอร่อยละจะเททิ้งให้ดู กินไวน์ในแก้ว แบบนี้
ดีใจ
อร่อยกว่าจะพูดคำว่าอร่อยอร่อยเพราะว่าเปิดยากด้วย
<laughs> อร่อยทำไมทำหน้าแบบว่า
หน้าแบบนี้ไม่ได้แปลว่าไม่อร่อยแต่นะว่ามันบาดคอ เป็นไง
ผม เป็นผู้ชายที่ไม่ชอบกินแอลกอฮอล์
รู้แล้วแหละที่เราเปิดมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราก็เอาฝาเกลียวอย่างนี้ใช่ปะแต่เวลาเราปิดนี่อย่างนี้ นี่ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ นี่แล้วเวลาเปิด นี่ และทาทูเล่ผสมแครอทแล้วก็เบเกิล อ๋อแล้วก็ใส่ปลาทูน่าด้วย
เออเรื่องอะไรทูน่า
ไม่ใช่ทูน่ากระป๋องนะทูน่าชิ้น
เผ็ดๆด้วยอย่างกับแกงเลย
ๆเออใส่พริกไป
อืม
กินควบคู่กับไวน์
นี่ไวน์ของอ๊อฟ
<laughs> เด็กอ่ะกินน้ำส้ม
ขม
ทาแล้วออกมาเป็นแบบนี้เหมือนโดนัทเลยอ่ะ
จิบเลยดีกว่า
นั่นสิ รสชาติเหมือนโดนัทไหม
ก็เหมือนนะหวานหวานเนียนๆเหมือนโดนัทเลย
อันนี้คือ Rescue Team กำลังจะอุ้มผู้ประสบภัย <laughs> ไปโรงพยาบาล
ฮาร์ดดิสก์ของเราดูว่าจะซ่อมได้ไหม
ซ่อมอ่ะซ่อมได้ เท่าไหร่นี่สิน่ากลัวกว่า
นั่นดิต่ำสุดก็80 US แล้วก็มี250แล้วก็มี450ราคาในเว็บมันบอก
ยูโร
ยูโร